ทำเอาเหล่า Blink เป็นห่วงลิซ่า blackpink บาดเจ็บที่คอจนไม่ได้โชว์การแสดงนี้ เรียกว่าทำเอาหลายคนออกอาการเป็นห่วงสาวน้อยคนเก่งน้องลิซ่า blackpink ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมสตอรี่เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บที่คอ และการแสดง World Tour คอนเสิร์ต Blackpink Born Pink World Tour ที่เมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปน เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยน้องลิซ่าได้ออกมาแจ้งสาเหตุที่ไม่ได้โชว์ pole dance ที่หลายคนรอคอย เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่คอ แต่ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้ว พร้อมขอบคุณแฟนๆที่เป็นห่วง โดยระบุเป็นข้อความว่าถึง Blink บาร์เซโลนาขอบคุณที่มาคืนนี้ หนูขอโทษที่ทำให้พวกคุณกังวลเรื่องคอของหนู นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมหนูถึงตัดสินใจ ที่จะไม่แสดง pole dance หนูรู้ว่า Blink ของพวกเราอาจจะตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้เห็นการโชว์ pole dance นี้ และหนูแค่อยากจะบอกกับพวกคุณว่าตอนนี้หนูรู้สึกดีขึ้นมาก ขอบคุณสำหรับ Blink ทุกคนของหนูค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ทางเราก็ต้องขอส่งกำลังใจให้กับน้องลิซ่าและสามสาว blackpink กับการแสดง World Tour ที่จะเกิดขึ้นในรอบถัดไปด้วยค่ะ และนอกจากนี้เรายังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องลิซ่ากับโอนามาฟาลดานักร้องนักแต่งเพลงชาวอังกฤษ และสมาชิกราชวงศ์บัลแกเรียในอดีต ซึ่งได้มาให้กำลังใจน้องลิซ่า blackpink กับ member อีก สาม คนในการขึ้นเวทีคอนเสิร์ตที่บาร์เซโลนา ซึ่งโอลามาฟาลดาเธอก็ได้แชร์รูปภาพที่เธอได้ถ่ายกับน้องลิซ่า blackpink ให้แฟนๆ ได้เห็นถึงมิตรภาพที่ดีของทั้งคู่อีกด้วยค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ